สวัสดีครับผม
สวัสดีครับพบกันอีกครั้งกับพวกเรา The Macho แหมวันนี้เป็นเนื้อหาที่ดีมาก
The Macho ครับผม
เกี่ยวกับเรื่องความเป็นไปก็คือ4ข้อควรรู้ก่อนมีอะไรกับเพื่อนสนิท
ฮะ โอ้
ไม่รู้จะเปิดเข้ายังไงเลยเข้าหัวข้อเรื่องก่อนเลยนะ
เออ มันซีเรียสเหมือนกันนะหัวข้อนี้นะเออ
ก็ประเด็นก็คืออย่างทุกวันนี้เราก็จะเห็นบ่อย
ครับผม
เวลาคนตามหา friend with B friend with B ทุกวันเนี้ยที่มันตามหาเนี่ย
ครับผม
มันเหมือนไม่ตามหาเพื่อนอ่ะ
เออ
มันเหมือนตามหาคนมานัดอ่ะ
<laughs>
แต่อันนี้คือเพื่อนจริงๆนะเราพูดถึงเพื่อนจริงๆก็คือมันจะมี
เออพูดจริง
feel ไหมแบบบางทีเราอยู่ในกลุ่มเพื่อนอะไรเงี้ย
ๆครับผม
เอาเป็นเพื่อนแบบว่าเพื่อนสมัยวัยเรียนแล้วกัน
อ่า
เวลาอยู่มหาลัยเงี้ย
อืม
เรารู้สึกสนิทกับเพื่อนผู้หญิงมากๆสนิทจนแบบว่าเฮ้ยมันเหมือนแบบเอ้ยมันแบบรู้สึกมากกว่าเพื่อนอ่ะก็ไม่ได้ลงล็อกขนาดจะเป็นแฟนได้ไง
ครับผม อื ม
friend zone friend zone ใช้คำนี้ถูกแล้วล่ะ
เป็นส่วนอ่า
friend zone
ครับผม
แต่ว่าคุยไปคุยมาแล้วมันเกิดแบบดิวได้
เออ ดิวได้
ไม่ใช่ดิวโด
<laughs>
<laughs> ดิวได้ก็คือกลายเป็นว่ามีอะไรกับเพื่อน
อ่า ครับผม
แต่ว่า อันเนี้ยคือเป็นการเตรียมพร้อมก่อนที่แบบว่าจะมีเนี่ยคือต้องแบบควรรู้4ข้อนี้ก่อนว่า
ครับ อืม
มันมีอะไรที่ตามมาบ้างการที่แบบว่าจะมีอะไรกับเพื่อนสนิท
ครับผม อ่า
มาเริ่มกันเลยไหมอย่างแรกนะครับการที่แบบว่าการจะมี friend with B ที่แบบมีอะไรกับเพื่อนสนิทเนี่ย
ครับผม
อันแรกก็คือต้องซื่อสัตย์กับตัวเองก่อน
เออ
ซื่อสัตย์ยังไง
ซื่อสัตย์ก็คือ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะไม่ใช่นะคือซื่อสัตย์ตัวเองคือแบบเราต้องรู้ตัวเองก่อนว่า
มา
เราเนี่ยกับเพื่อนเนี่ยเราเป็นได้แค่นี้นะ เออเราจะไม่มากไปกว่านี้จะไม่มีความรู้สึกลงไปเล่นมากกว่านี้
ก็คือมันเป็นการซื่อสัตย์ว่าแบบเหมือนคุยกับเพื่อนด้วยอ่ะแบบซื่อสัตย์กับตัวเองว่าเฮ้ยเรามีความต้องการแบบนั้น
ครับผม อืม
อะไรเงี้ย
<laughs> เนี่ย
แบบไม่ใช่รักอ่ะมันไม่ใช่ความรักอ่ะ
เออ อ่าโอเค
แต่ว่าแบบก็เพื่อนกันอ่ะแล้วบางทีไปด้วยกันบ่อยๆอะไรเงี้ย
ครับ
มันไปไม่อยู่อ่ะคือมันต้องซื่อสัตย์กับตัวเองก่อนแล้วก็เหมือนคุยกับเพื่อนอ่ะคุยกันตรงๆว่าแบบเฮ้ยความต้องการเรามันอยู่ตรงนี้นะ
ครับผม เออ
มันไม่ใช่ที่แบบว่าใครคนนึงแบบว่ามีอะไรกันเพราะว่าอีกคนนึงอยากเป็นมากกว่าเพื่อนอยากเป็นแฟน
เออ
ส่วนอีกคนนึงไม่ได้คิดอย่างนั้นอีกคนแค่แบบว่ามันความรู้สึกอยากได้อยากอะไรเงี้ย
ครับผม อืม
มันก็คือต้องคุยกันก่อนซึ่งถ้าตรงเนี้ยคุยไม่เคลียร์แล้วไปมีอะไรกันเนี่ย
ฮะ ครับ
มันเกิดแบบดีลไม่ตรงกันนะ
ฮะ
ความเจ็บปวดเกิดขึ้น
เออมันจะเกิดการพลั้งพลาดพลั้งเผลอใจข้อที่สองนะครับผมเผยความรู้สึกทุกครั้งหลังมีเซ็ก
เหมือนแบบรีวิ
รีวิว
วว่าครั้งนี้เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย
ให้กี่ดาว <laughs> อะไรเงี้ยเหรอ
นี่เผยความรู้สึกโคตรอ่ะ
ไม่ ไม่ใช่ก็บอกรีวิวไงเออมีดาวไหม
ไม่ใช่แค่นั้นไม่งั้นเอาไป 8.5 เต็ม
อ๋อไม่ใช่งั้นไม่ใช่งั้น
10 ครับ
เฮ้ย
ให้คะแนนตัดตรงไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่ มันเป็นกิจกรรมที่ประมาณว่าพอมีอะไรกับเพื่อนแล้วเนี่ยมันควรคุยเรื่องความรู้สึกกัน
ครับผม เออ
ว่าแบบมันจะมี feel ที่แบบบางคนรู้สึกว่าคิดว่าเฮ้ยเราโอเคที่จะทำเหมือนอย่างข้อที่แล้วอะที่บอกว่าเฮ้ยความต้องการเราตรงกันว่ะอยากมีอะไรกันแต่พอไปมีไปปุ๊บคนนึงรู้สึกแบบเฮ้ยไม่โอเคว่ะ
อืม ครับผมเออ อ่า
มันจะมี feel นี้นะที่แบบพอมีไปเสร็จแล้วไม่โอเคว่ะเราไม่ได้อยากได้แบบนี้ว่ะอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมันแบบตั้งแต่ครั้งแรกๆเนี้ยมันก็จะพอจะคุยกันได้ไงว่าเฮ้ยครั้งนี้มันเป็นการทดลองที่เรารู้สึกว่าเอ้ยมันไปต่อไม่ได้จริงๆว่ะ
เออ อืม เออ ครับผม อืม
ก็ ก็แยกย้าย
เออ
หรือว่าสมมุติว่ามันโอเคทั้งคู่รู้สึกโอเคดีคนนี้ก็บอกดี
อืม
มันก็อาจจะมีต่อไปได้ก็เข้าใจว่าบางทีแบบว่าเป็นช่วงวัยรุ่นช่วงอะไรเงี้ย
อ่า ครับผม
มันร่างกายมันขับฮอร์โมนต้องการแหละ
อืม
แต่ว่าอาจจะไม่พร้อมด้วยการที่แบบจะมีแฟนเป็นตัวเป็นตนเลยอะไรเงี้ย
เออคุยกันดีกว่าเออคุยกันก่อน
เรียกว่ารีวิว
รีวิว
ให้ดาว จริงมันสำคัญมันสำคัญ
<laughs>
มันเหมือนเป็นการ recheck ความรู้สึกหลังจากที่เราข้ามไปมี
recheck ความรู้สึก น้องมันข้ามขั้นนะ
ข้ามไปอีกบทหนึ่งของความสัมพันธ์อะไรแบบนั้นน่ะ
โอ้ย นึกออกคำหนึ่งตอนสมัยที่แบบตอนช่วงที่แบบว่าเรียนอยู่มันจะมีคนหนึ่งเคยพูดคำนี้ให้ฟังบอกว่าการที่เราแบบว่าไปมีอะไรกับคนอื่นเนี่ย
ครับผม ครับ อืม
มันเหมือนกับการที่เราเอาร่างกายอ่ะไปทำสัญญาเขาก่อนโดยที่เรายังแบบไม่ได้เป็นแฟนกับเขาเนี่ยถ้าเป็นแฟนกันคือเอาเราใจไปทำสัญญาก่อนที่จะมีอะไรทางร่างกายกันใช่ป่ะ
อืม อืมอืม ครับผม อ่า
แต่อันเนี้ยเอาร่างกายไปทำสัญญาซึ่งบางทีอ่ะมันผูกพันกันแล้วนะมันเอาออกไม่ได้นะแต่ว่าพอรู้จักกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยใจมันไม่ใช่ว่ะ
อืม อ่า
อย่างเงี้ย
ครับผมโอเค
สลัดออกมายาก
ครับ
ก็ต่อไป
ฮะ
เมื่อความรู้สึกเปลี่ยนไป ให้ตัดสินว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้เหมือนอย่างเมื่อกี้ที่เราคุยกันนะใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยมันอาจจะเป็นช่วงระยะเวลาที่ยาวขึ้น
เออ ครับผม ครับ
สมมุติว่าเราแบบมีอะไรกับเพื่อนสนิทมาสักระยะหนึ่งแล้ว
อืม ครับผม
แล้วมันรู้สึกแบบมันอย่างที่บอกว่ามีอะไรต้องพูดกันใช่ไหมเขาบอกว่าถ้าสมมติว่าเรามีอะไรกับใครเนี่ยเกิน5ครั้งแล้วเนี่ย
อืม อืม
มันจะเริ่มมีความรู้สึกหลงรัก
อ๋อ
มันถ้าสมมติว่าฝั่งหนึ่งหลงรักแล้วอีกฝั่งหนึ่งไม่ได้รู้สึกด้วยอ่ะ
อ่านี่แหละมันคือความผิดพลาดละ
มันคือการที่คนหนึ่งเอาใจลงไปเล่นแล้ว
ใช่นะครับ
แต่ว่าสมมุติว่ามันจะอาจจะมีเคสนอกเหนือจากนี้นะอย่างที่แบบว่าอีกคนนึงบอกเฮ้ยมีคนเข้ามาคุยกับเราอ่ะ
อืม
แล้วเราโอเคกับเขาอ่ะ
เออ
มีโอกาสพัฒนาต่อเป็นแฟนได้
เออ
เราควรจะต้องแบบหยุดความสัมพันธ์แบบ friend with B ตรงนี้ก่อนเพราะว่าก็มีคนเข้ามาที่เราแบบรู้สึกว่ามีโอกาสเป็นแฟนเป็นอะไรเงี้ย
ของเราเนี่ย เออ ครับ
ถ้าสมมติว่าเขารู้ว่าเราแบบมีอะไรกับคนอื่นก็คงไม่โอเคเนาะ
เออแล้วในจังหวะนั้นน่ะแล้วเกิดใจเรา ลงไปเล่นแล้วโอ้โหเราแบบพลาดเลยนะพอเขาบอกอย่างนั้นปุ๊บแบบทำไมอ่ะอกหักอีก <laughs> โอ้โห
เนี่ยมันอกหักโดยที่แบบว่ายังไม่ได้เป็นแฟนกันเลยนะยังไม่ได้รักไม่อะไรเลยนะ
เออ เฮิร์ตเฉย
hurt เฉยเนี่ยจริงๆ
เออคือแบบเอ้าเออ
แต่รู้ตัวเลยนะถ้า hurt เฉยนี่คือเอาใจลงไปเล่นแล้วนะ
ใช่ถูกต้องนะฮะก็คือต้องตัดสินใจกันแล้วต้องคุยกันแล้วว่ามันเกิดมีอะไรผิดปกติขึ้นมาเนี่ยอืม
เมื่อกี้มีการคุยกันบอกว่าสมมติว่าเราบอกว่าความรู้สึกเปลี่ยนไปเราจะตัดสินแบบยังไงดีอะไรเงี้ย
ครับผม
ก็สมมติว่าแบบเพื่อนสนิทกันมากแล้วกันเจอกันทุกวัน
เออ เออ
มีอะไรกันทุกวัน
อ่าโอ้โห Oh my god ว้าว
คุยกันตอนไหนดีวะ
อ่า โห
รายเดือนไหมรายเดือนเดือนหนึ่งคุยกันสักครั้งหนึ่ง
<laughs> รายเดือนเอา หรือรายไตรมาสดี
ไตรมาสเลย
ผลประกอบการเป็นไงบ้าง
ว่าแบบว่าเราควรจะไปต่อไหมอะไรเงี้ย
เออ
แต่เรื่องแบบนี้มันแบบมันเกิดขึ้นนะบางทีแบบว่าเหมือนแบบทำไปจนแบบว่าเราลืมอ่ะ
อืม
เผลอตัวเผลอใจแล้วกันไม่ได้เผลอตัวหรอกตัวไปแล้วล่ะแต่บางทีเผลอใจก็ควรจะต้องแบบมารีวิวกันสักหน่อยคุยกันสักหน่อยอย่าปล่อยให้แบบว่าต่างคนต่างคิดอะไรเงี้ยพอแบบว่ามันไปไกลไปยาวแล้วมันจะแบบคุยกันยากนะ
เผลอตัว เออ เออ ใช่ ครับผม อืม ใช่พอมันหลุดตรงนั้นไปแล้วมันต้องมาถึงช่วง how to ที่ต้องหาทางแก้ไขกันแล้ว นั่นแหละ
เฮ้ยทำไมยิ่งพูดมีแต่ข้อเสียนะเนี่ย
บางทีมันอาจจะต้องแบบคอยเช็คสัญญาณกันแล้วกันอะว่าแบบเมื่อไหร่ก็ตามที่ หลังจากมีเซ็กแล้วอีกคนนึงเปลี่ยนไปอ่ะมันจะรู้ได้
รู้ได้ด้วยความรู้สึก
เออนะ
นั่นแหละครับ
นะ ข้อสุดท้ายเป็นข้อที่สำคัญมากที่ยอจะเป็นคนบอก
ครับ อะไร
พูดบางทีก็พูดไป3ข้อแล้วอ่ะ
ก็คือข้อสุดท้ายคือป้องกันทุกข้อผิดพลาด ก็คือตั้งแต่แรกเลยอ่ะก็ต้องมาทวนก่อน ทวนความรู้สึกตัวเองทวนอะไรต่างๆนานาก่อนแล้วมาดูว่าผลที่จะตามมามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง โรคติดต่อ การตั้งครรภ์โดยไม่ตั้งใจ
ก็คือบอกว่าควรจะ safe sex ก็แหละใส่ถุงยาง
อะไรใส่หมวกกันน็อกใส่ถุงยางกันไป
ใส่หมวกกันน็อกด้วยพาเพื่อนขี่มอเตอร์ไซค์ เพื่อนขี่มอเตอร์ไซค์
ใช่นะครับก็คือปิดทุกช่องโหว่ก่อนคิดก่อนถ้ามันโอเคแล้วมันไม่มีอะไรที่จะตามมาแล้ว ก็ไป ก็ลุย
คิดเยอะนะคิดเยอะฟังดูคิดเยอะ
แต่ ใช่แต่พอมันคิดแล้วแบบเฮ้ยอันนู่นไอ้นี่ไอ้นั่นมันไม่ได้ก็อย่าเข้ามาเล่น ในเวทีนี้ครับกับ FWB หรือ Friend with Benefit นะไม่ควร นะครับเพราะว่ามันจะเกิด ปัญหาตามมาอีกมาก
ใช่ เวลาปัญหาตามพวกแบบว่าแบบเป็นโรคติดต่อหรือว่าแบบว่ามีแบบท้องอะไรเงี้ยเฮ้ยมันเป็นปัญหาระยะยาวแก้ยากมากเลยนะ
ใช่
ควรจะคิดดีๆนะบางทีด้วยความที่แบบว่าเป็นเพื่อนไงเผลออะไรเงี้ยจังหวะไม่ดี
กินเยอะดิ
เผลอนี่ friend with benefit หรือ friend with buffet เนี่ย กินเยอะด้วย
นะครับนี่คือ4ข้อที่
ควรรู้ ก่อนที่จะมีอะไรกับเพื่อนสนิท
นะครับ
ก็นี่ก็เป็น4ข้อนะครับที่เราเตือนกันไว้ก่อนจะมีอะไรกับเพื่อนสนิทนะครับก็ถ้าสมมติว่าใครชอบเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้นะครับ
ครับ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามทุกช่องทางของ The Macho ด้วยนะครับ
ฮะ
สำหรับวันนี้เราสองคน
มาไปก่อนครับพี่ อะไรอ่ะ ต้องให้การเล่นเงี้ยโยนมาคือต้องเล่นนี้หรือเปล่า
ชอบ มาไปก่อนนะครับ
โอเคครับเราสองคนต้องลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ